ทุกคน กลับมาแบบเหนื่อยๆนะ คือชีวิตค่อนข้างเหนื่อยแล้ว ตอนนี้กะจะอัดหลังเลิกงานก็ทำไม่ได้ เพราะว่าแบบมันเพลีย มันปวดหัว มันรู้สึกแบบเหนื่อยมาก อันนี้เราพยายามตื่นเช้านิดนึงมาอัดก่อนไปทำงาน แต่เราไม่รู้ว่าในอนาคตอีกไม่กี่วันนี้เราจะตื่นเช้าไม่ได้แล้วเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> มาเรามาต่อกันดีกว่า อันนี้เป็นสวิงที่ เก้าแล้วเนาะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ มันเรามีสี่สวิงช่วงปีนี้ ก็คือมัน มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ่อ สองพันยี่สิบสอง ที่ไปสองสวิงไปแลบ แล้วก็อันเนี้ยเรามาเกิดขึ้นตอน สองพันยี่สิบสาม ปลายปีนี้เอง อันนี้คือหลังจากที่เราไปทำไวน์มาแล้วเนาะ ครึ่งปี แล้วก็กลับไทย กลับไทยเสร็จก็กลับมาแล้วก็โรดทริปเสร็จ แล้วเราก็มาเริ่มโซนนี้จะอยู่ช่วงประมาณเนี้ย ช่วงกรกฎาจนถึงปัจจุบัน เอ่อ เรา เราพยายามคือตอนที่ เราสมัครวุ่นวายช่วง ช่วงสองคลิปก่อนหน้า ช่วงที่แบบธันวาปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ เราก็แบบ สมัครกับ เรา เราบินสรุปแล้วเราบินกับเอเจนต์เก่าใช่ไหม แต่ว่าเราก็สมัครใหม่กับเอเจนต์แลบ เราก็ได้บินแลบ แล้วเราก็สมัครกับอีกเอเจนต์หนึ่งด้วย ตอนนั้นที่ ที่เล่างงๆ <laughs> ที่มันมีหลากหลายไทม์ไลน์ และเอเจนต์ใหญ่เอเจนต์เนี้ย เป็นเอเจนต์ที่เราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเอาชื่อเข้าในระบบสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราอยากจะไปแบบเรียนที่เซาท์ออสเตรเลีย แล้วหลังเรียนจบถ้าเราไม่อยากหางานในเมือง เราอยากแบบไปเป็นเชฟเก็บชั่วโมงใน ในเหมืองแทน ก็ จะได้คงลูปสายงานก็จะได้บินจากเซาท์ออสเตรเลีย เราก็ตั้งใจจะเอาชื่อเข้าระบบ แต่เนื่องจากไทม์ไลน์มัน มันไม่ได้ มันหาช่องว่าง สองสาม อาทิตย์ที่ว่างๆ บินให้มันเข้าระบบไม่ได้เลย วนมาจนแบบกลับไทยจนกลับมาแล้ว มันยังเข้า มันยังแบบ เอ่อ มันไม่ได้ตอนก่อนกลับไทย เพราะฉะนั้นหลังกลับไทยเราก็เลยบินกลับมาที่เวสเทิร์นอีกที บวกกับเรื่องรถเรื่องของอะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะ เราก็แบบพอบินมาเวสเทิร์นอีกทีเราคิดโอเคเราอยากเอาชื่อเข้าระบบให้ได้และคราวเนี้ยก็เลยติดต่อเขาไปบอกว่าแบบฉัน ฉันขอบิน ตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมๆไม่รู้ว่าเขาจะเรียกให้ตรวจสุขภาพใหม่ไหม เพราะว่าผลมันก็เกินเดือนมาแล้ว แต่ก็เอ่อเรียกก็บอกเขาไปแล้วก็หวังว่าเขาจะมีให้มีโรให้ แล้วก็แจ้งวันไปที่หลังจากเป็นวันที่เราโรดทริปจะใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยบอกวันคร่าวๆไป แล้วโชคดีที่เขาติดต่อกลับมา คือเราบอกว่าเรา available สิบเก้า เขาก็ติดต่อกลับมาวันที่ ยี่สิบ บอกว่ามีให้บินวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลย เราก็แบบ เฮ้ย เขาติดต่อกลับมา เราจะได้บินแล้ว แต่มันเป็นแค่ week เดียว แต่เราไม่ซีเรียส เราแค่อยากเอาชื่อเข้าในระบบณตอนนั้นนะ เราคิดว่าเราเอาชื่อเข้าในระบบและหลังจากนั้นเราก็ฟรีและเราสามารถแบบจะไปตั้งตัวใหม่ อาจจะย้ายไป South แล้วก็แล้วก็ไปแบบเซตอะไรที่นู่นเลยอะไรประมาณเนี้ย และทีนี้ เออเขาบอกว่าเราจะบินได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดมันเป็นวันศุกร์ แล้วเราถ้าเป็นที่เดิมปกติเราก็อาจจะได้ตั๋ววันที่ยี่สิบ แต่ว่าอันเนี้ยรอบบินเป็นรอบบ่าย เขาบอกว่าบินบ่าย แล้วตั๋วอาจจะได้ตอนเช้า เราก็รอ รอ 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 เช้าก็พยายามทักไปถามให้เขาทักไปแบบที่แอดมินที่ออกตั๋ว ออกคนออกตั๋วจะเป็นแอดมินในเหมืองนะ จะเป็นแอดมินที่แคมป์ที่เหมือง ไม่ใช่เอเจนซี่ เอเจนซี่แค่แจ้งว่าโอเค เออทางนี้ confirm ไปได้ แล้วทางนู้นก็จะออกตั๋วมา ก็ให้เขาทักไปที่แอดมินให้หน่อยว่าแบบเออมันยังเงียบอยู่ เขาก็บอกเดี๋ยวเขาทักให้ พอสักเที่ยงเที่ยงก็ถามเขาใหม่ให้ทัก เพราะว่าถ้าเกิดบินบ่ายมันควรบินไม่เกินสักบ่ายสองวะ ถ้าถ้ามันบินแบบสักเนี่ยเออ น่าจะไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามไม่งั้นเราก็จะไปถึงเย็น ถ้าเราบินห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มมันมันไม่น่ามี flight นั้นอะ <laughs> เราก็เออลองแบบพยายามและ ซึ่งเขาก็ก็บอกว่าเขาก็ถามให้แล้ว แล้วเขาก็เงียบ ก็เราก็เริ่มแบบไม่คาดหวังแล้ว คิดว่าเออโอเค คงไม่ได้บินแน่ๆเลย แล้วมันก็ติดเสาร์อาทิตย์ด้วย ซึ่งมันก็จริงเขาก็เงียบยาวไปเลย จนกระทั่งพอตอนเย็นเราได้อีกอีเมลหนึ่งเป็นอีเมลจาก agent ว่าแบบ congratulations as you can work เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดยาวไปจนถึงแบบหนึ่งหนึ่งอาทิตย์อะยาวไปอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็แบบเขียนเป็นเป็นอีเมล confirm จากเอเจนซี่มา แต่เราไม่ได้ตั๋วเราจะไปได้ยังไงอะคือเอ่อการ confirm ของงานพวกเนี้ยคือการได้ตั๋ว <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั๋วค่ะเราก็อย่าอย่าเพิ่งไป airport เพราะว่าก็มีสิทธิ์ไปเกอร์เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ตั๋วก็อย่าเพิ่งไป เพราะฉะนั้นเราก็ชวดไม่ได้ไปวันวันศุกร์แล้วก็ติดเสาร์อาทิตย์ ทีนี้พอวันอาทิตย์อ่ะเราก็เลยได้ตั๋วมาประมาณประมาณอาทิตย์บ่ายๆ ตั๋วมันก็เด้งมาว่าให้เราบินจันทร์เช้าแบบเช้าๆเลยอะไรเงี้ยไป เราก็เลยโอเคงั้นก็แบบจัดของจัดกระเป๋าบินหูเราเพิ่งรู้อย่างหนึ่งว่าค่า Uber ค่าแท็กซี่ช่วงเนี้ยแพงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เมื่อก่อนคือแบบ จากเพิร์ธไปสนามบินมันแบบยี่สิบกว่าๆอันนี้มันสี่สิบกว่าๆมันมัน double สองเท่าเลยไม่รู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้น <laughs> แต่ก็เออถ้าตอนรอบเช้ารถสาธารณะไม่มีเราก็ต้องใช้บริการเนาะก็ไป ไปแต่เช้าไปถึงเช้าเลยไปถึงสัก แปดโมงมั้ง หกเจ็ดแปดโมงอ่ะไปถึงแบบเช้ามากเพราะว่า flight มันเช้ามากไปถึงเสร็จเขาก็แบบ เอ่อให้เขาบอกว่าห้องยังไม่ได้เพราะว่าห้องมันมันต้องรอเช็คอินบ่ายสองให้เราเอากระเป๋าฝากๆไว้ก่อนแล้วก็เขาก็พาไปแนะนำในครัวแล้วเขาก็บอกว่าเออให้เริ่มงานได้เลยเริ่มงานเก้าโมงถึงสามทุ่มที่เนี่ยก็คือเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเป็นงานครัว เอ่อที่นี่แคมป์ แคมป์เอ่อ ตัว J เหมือนกันแต่สามพยางค์ J ตื้อๆ <laughs> เราก็อยากพูดชื่อนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดดราม่าสมมติเราพูดชื่อไปแล้วมันดามงดราม่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเขาก็มาอ้างเออนั่นแหละเอาเป็นว่าเราเลี่ยงดีกว่า ก็เป็นแคมป์ตัว J สามพยางค์เราเราเป็นแคมป์ที่อยู่ใกล้ บี ทู ที่เราเคยทำครั้งแรกสุดแรกแบบสวิงแรกเลยอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ เอ่อได้ไปทำใน ในตัวเหมือนไปช่วยเขาแต่ จากที่เราเคยทำ เอช โฟร์ เราทำตอนเช้าใช่ไหมเราทำแบบเหมือนทำเป็น night shift อะเข้าแบบเข้ากลางคืนแล้วก็ set breakfast แต่คราวเนี้ยเราทำ กลางวันเหมือนเราทำเพื่อดินเนอร์ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งคือถึงแม้จะทำในครัวเหมือนกันแต่มันได้เรียนรู้นะแต่ละแคมป์แต่ละที่มันมีความแตกต่างเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้แบบแต่ละแคมป์มากๆไม่งั้นเราก็ไม่มาทำคลิปนั่งพูดแบบแยกแคมป์แคมป์นี้หรอกเพราะว่ามันมีทั้งการบริหารระบบมีทั้งแบบ เออลักษณะการทำงานอะไรที่มันแตกต่างกัน ก็ที่นี่เขาจะมีสองคนมี utility สองคนคนหนึ่งก็จะอยู่โซน เอ่อ area นั่งกินข้าวแล้วก็พวกแบบ จัดพวกโซนซีเรียลพวก breakfast พวกของหวานมันจะมีมันจะมี shelf ที่วางพวกของหวานให้หยิบหยิบหยิบอะไรพวกนั้นนะหรือบางทีก็จะเป็นแพลตชีตอะไรเงี้ย ส่วนอีกคนก็จะดูโซน crib crib นี้ C R I B ไม่รู้เราก็แปล Google Translate มันก็แปลว่าคลิปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันแปลไทยว่าอะไรแต่ว่าเวลาเราเรียกคลิปก็คืออีอีโซนที่เขาให้คนไปตักอาหารกลางวันอะไรประมาณเนี้ย ก็ คนที่เขาต้องดูแลเรา เอ่อ utility อีกคนที่เขาจะต้องสอนงานเราเขาก็คือคนแก่ๆคนหนึ่งที่เราเคยเจอที่ บี ทู ตอนนั้นน่ะเขาทำ laundry แล้วเราก็มาทำ laundry ก็เหมือนเราไปทำแบบไปทำความสะอาด laundry กับเขาอ่ะเขาก็แบบ nice เขาก็คุยนั่นคุยนี่แต่เขาอายุน่าจะค่อนข้างเยอะแล้วแหละเขาก็จะแบบ เออเป็นสไตล์คนอายุเยอะบางทีก็จะแบบเออช้าช้าเอออะไรบ้างเออเนอะเนอะ ก็ก็น่ารักดีเขาก็ให้เราไปทำคลิป แต่ว่าเขาไม่ค่อยสอนอะไรนะ เขาก็แค่บอกว่าให้ไปทำอะไรเงี้ย แล้วก็มีอะไรก็แบบถามแต่ แต่ก็เขาก็ไม่ได้พาทำอ่ะไม่ได้เหมือนบางแคมป์ที่แบบพาทำโชว์ให้ดูอันนี้อันนั้นอยู่ไหนอันนี้ เราก็เหมือนเป็นการไปเอาตัวรอดเองเลยดีนะ ที่มีประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจมาจากที่เก่าๆอยู่บ้าง แล้วก็เข้าใจว่า เออ คลิปคือมันต้องพยายามแบบ เติมของไปหาของเติม ความยากก็คือการหาของเวลาเราไปแคมป์ใหม่ ๆ เราก็ไม่รู้ว่าของอันนี้เขาเก็บไหนหรือสไตล์การเติมของอันนี้เขาเขาเติมกันยังไงสไตล์เขาเป็นแบบไหนคือ คือมันแต่ละแคมป์มันก็จะมีความแตกต่างเนาะแต่ถ้าเราได้ลงแคมป์เดิมเราจะรู้แล้วอ้าวอันนี้หยิบตรงนี้ อันนี้หยิบตรงนี้ อันนี้เป็นสไตล์การทำงานประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเราไปใหม่เราก็งงๆอยู่บ้าง แล้วมันด้านเป็นวันวันแรกของเราดันเป็นวันที่เขาเอาไอ้ไอ้ เครื่องไอ้ที่แท่นวางออกไปล้าง แล้วก็เอากลับมา เพราะฉะนั้นพวกของทั้งหมดที่แบบ มันอยู่ตรงนั้นมันควรจะต้องวางตรงนั้น แล้วปิดฝาเอาไว้เพื่อรอดินเนอร์ หลังจากแบบปิดคลิปตอนเช้า แล้วก็รอดินเนอร์เขาก็จะแบบเอาฝามา ปิดเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย ดันถูกแพ็คเอาเอาออกไปแล้วเราต้องเอามาใส่ใหม่งงมากเลย แบบ ไม่รู้เราก็เอาออกมาเสร็จมีอะไรแล้วก็ใส่ใส่ใส่สรุปเชฟมาเชฟบอกว่า เชฟก็ไปหาใบ plan แบบมี you มีใบ plan ไหมบอกไม่มีแบบเชฟก็ไปหาใบ plan มาแล้วก็แบบเรียงตามใบ plan แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะเราเราใส่ใส่อะไร <laughs> แล้วมันผิดเหรอหรือยังไง แต่ก็ผ่านไปได้วันแรกก็เขาบอก คือ เขาบอกว่ามันมันดันมาเกิดการล้างพอดีแล้วเราดันมาช้าพอดีเราแบบ อะไรไงอะ คือเรามาแล้วก็ต้องมาทำเรื่องเอ่อเขียนเซ็นเอกสารเรียนรู้งานดิวเรื่องนู่นเรื่องนี่มันก็แบบอาจจะไม่ได้ เป๊ะๆวันนั้นวันนั้นรู้สึกว่าเราจะเหลือจานคือหลังจากเราทำคลิปเสร็จ เราก็ไปช่วยเขาล้างจานเนาะบางทีก็ไปล้างพวก pot พวกอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นก็เหลือให้แบบคน shift ถัดไปล้างค่อนข้างเยอะอยู่ เชฟก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาไม่อยากเหลือเขาแบบอยากให้ล้างหมด แต่ว่าการการเปลี่ยน shift อะมันจะเป็นแบบ เก้าเก้ากับเก้าอะมันมันหมดไม่ทันอะมันเหมือน เออเขา pack out แปดครึ่งใช่ไหม pack out เสร็จ ไอโซนที่เขาวางอาหารตักตักบุฟเฟ่เขา pack out แปดครึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็แบบกว่าจะส่งมาทาง area ที่ล้างอ่ะก็เกือบเกือบเก้าแล้วอ่ะ เราทำทันก็แค่ แค่จัดไอ้ที่ล้างให้มันโอเคหน่อยอันไหนที่มันแบบดูล้างง่าย ๆ ก็ก็จัดเป็นโซนเดียวกันอันไหนดูล้างยากแล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้เพื่อรอ shift ถัดไปมาล้าง คือถ้าเขาแบบ pack out เร็วกว่านี้สักนิดนึงหรือเขา เอ่อ ให้เวลาเราทำงานนานกว่านี้สักนิดนึงอ่ะเราก็น่าจะแบบเคลียร์ให้ได้หมดแต่ว่าปกติแล้วคือมันมันไม่ได้ขนาดนั้นมันจะต้องแบบ เออมันเวลามันใกล้ชิดกันมากอ่ะ ก็วันหลังๆคือเราได้ทำห้าวันเองนะคือเราบินวันจันทร์ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องออกวันศุกร์ตามไอ้ที่เขา book เรามาเหมือนแบบไปทำงานเหมืองห้าวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนทำงานออฟฟิศเลย เอ่อก็นั่นแหละแล้วก็วันวันอื่นๆเราก็ไปแล้วก็ทำตัวคลิปเหมือนเดิมไปคอยหาวันที่สองเราก็เริ่มรู้และอะไรอยู่ตรงไหนก็เริ่มหยิบมาได้ แล้วก็ไอ้คลิปเนี่ยคือเราดูแลไปเลยนะมันไม่เหมือน ก่อนหน้าที่แบบ ตอน เอช โฟร์ ปีสองปีที่แล้วที่แบบเชฟดูแลให้เราแค่เติมแต่อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าอะไรที่มันอยู่ในกระป๋องอะไรพวกนี้หมดเราก็ต้องไปแบบ ไปเปิดเอาใส่ แล้วก็ เชฟเขาก็มีให้สมมติพวกสลัดเขาก็จะมีแบบสลัดสลัดสลัดสักสองสามสลัดไว้ให้บอกว่าเป็นสลัดประมาณนี้แล้วก็พวกทาง dipping sauce เขาก็จะมีเตรียมเตรียมไว้ให้อยู่บ้างแต่ว่า ไม่เคยพอคือบางทีเขาเขาเตรียมไว้ให้สองอันแล้วมันไม่พอมันก็หมดหายไปแล้วเราก็ต้องแบบไปหาว่าจะเอาอะไรมาใส่แทนดีอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความท้าทายวุ่นวายอย่างหนึ่งของงาน แต่คือถ้าสมมุติเขาไม่ซีเรียสเหมือนตอน เอช โฟร์ ที่เขาไม่ซีเรียสใส่อะไรก็ใส่ๆไปเถอะก็โอเคแต่ว่ากลับมาปีนี้ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยรู้สึกเขาซีเรียสนอกจากเขาจะแบบต้องพยายามใส่ตาม plan แล้วเขายังมีคนมาตรวจมีแบบ อยู่ๆวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามีใครไม่รู้ที่แบบ ดูเหมือนเขามาเพื่อตรวจตามาเพื่อแบบแบบตรวจอะมายืนดูดูแต่ละอย่างอันนี้มันจะที่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่นี้คือมีไอ้นี่ด้วยนะมี ready to eat มีแบบ แบบที่มันใส่เป็นกล่องแพ็คอะพวกแซนด์วิชพวกอะไรที่มันอยู่ใน bowl ใน แล้วก็ใส่ เหมือนพอพนักงานมาเสร็จปุ๊บก็หยิบกล่องนั้นแล้วก็ไปได้เลย เมื่อก่อนไม่มีช่วงปีหลังๆตอนตอนปี สองพันยี่สิบสอง มีเป็นแซนด์วิชแต่ที่เนี่ยปีเนี้ยมีเป็นแบบทั้ง bowl ทั้งแบบ แล้วก็ทั้งกล่องแซนด์วิชทั้งอะไรอย่างนี้ก็เอามาวางให้เขาหยิบด้วยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็บอกว่าไอ้ตรงอันเนี้ยห้ามวางเกินสองชั้นนะให้วางได้แค่ เอ่อสองชั้นเท่านั้นถ้าเกินอุณหภูมิมันจะเกินคือทุกๆสองชั่วโมงเราจะต้องมาวัดอุณหภูมิสมมติว่าเราตั้งคลิปเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดอุณหภูมิสิ่งของต่างๆมันจะมีใน list อยู่ว่าอะไรให้เราวัดได้บ้าง เช่นแบบเช่นวัดข้าววัดเนื้อวัดโยเกิร์ตวัดมันมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเราก็ไปวัดแล้วก็จดว่าได้เท่าไหร่ไปวัดจดว่าได้เท่าไหร่ทีนี้อีกสองชั่วโมงถัดไปช่วงที่เรากำลังแบบเสิร์ฟช่วงแบบ เราก็ต้องออกมาเพื่อวัดใหม่ แล้วก็จดว่าเออได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ทำอะไรพวกนี้ด้วย paper แล้วก็รวมถึงอุณหภูมิพวกตู้เย็น ไม่ได้ไม่ได้ทำแค่ที่นี่นะ อันนี้คือทำตั้งแต่สมัย เอ่อ สมัยปีก่อนๆและพวกอุณหภูมิอะไรเงี้ย แต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำเองหรือเขาจะให้เราทำหรือว่าใครเป็นคนรับผิดชอบงานส่วนนั้นแล้วต้องทำก็ไปจดว่าอุณหภูมิตู้ต่างๆเท่าไหร่ก็จดทำ paper นิดหน่อย ซึ่ง บางคนเขาอาจจะไม่ได้แบบจดเป๊ะๆ บางคนก็อาจจะเป๊ะก็ขึ้นอยู่กับเราทำงานกับใคร แต่ ช่วงปีนี้มีคนมา ตรวจสอบคุณด้วย <laughs> คุณก็ต้องคอยทำให้เรียบร้อย อันไหนแบบไม่โอเคอะไรเขาก็จะพยายามแบบบอกหรือ เราก็ไม่รู้อะคือเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับเรามาก เขาก็มาแค่ say hi hello แล้วก็มาเดินดูดูดูแล้วก็ไม่ได้บอกเราว่ามีอะไรไม่โอเค ก็แสดงว่าก็น่าจะโอเคเลยเนาะ ก็ทำวนๆไป ตอนแรก ตอนแรกอะ คุณลุงเขาบอกว่าให้เราสลับกัน เหมือนแบบคอยสลับทุกๆวันสองวันสลับ แต่เหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือวันที่เราควรจะสลับ เขาก็บอกว่า เออ งั้นไม่ต้องสลับดีกว่า อยู่มาแค่วีคเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่ ไม่ได้อยู่ยาว ก็แบบไม่ต้องสลับอยู่คลิปไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำโซนข้างหน้าไปเลย ไม่รู้ว่าขี้เกียจสอนหรือยังไง หรือว่าเขาชอบโซนข้างหน้ามากกว่า แบบดูเขาแบบชิวๆกว่าหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ ก็ ไอไอด้านนอกอะเราไม่ได้สลับ ส่วนด้านในอะ เราได้สลับนิดนึง คือ ส่วนมากเราจะต้องล้าง pot ใช่ไหม ล้างพวกแบบหม้อไห ก็มีบางวันเขาให้ไปช่วยล้างจาน แต่ก็เรารู้สึกว่าการล้างจานกับคลิปมันอยู่ด้วยกันยาก เพราะว่าคนเขาจะส่งจานมาพร้อมๆกัน มันก็ขึ้นไปตั้งตั้งตั้ง ถ้าเราไม่ล้างเลย ถ้าเราตั้งไว้อะ บางทีแคตเตอรี่อะไรมันมันไม่พอ มันมันต้องล้าง เพราะว่าไม่งั้นมันมันหมด ก็ เออมันก็จะมาเร็วๆ แล้วช่วงที่คนมาตุ้มนึงอะ ที่มาส่งจานเยอะๆ ก็เป็นช่วงเดียวกับที่คลิปอะจำเป็นจะต้องเติม เพราะว่าพอเขาแบบกินเสร็จเขาก็ไปตัก หรือบางคนตักแล้วมากินอะไร มันก็เป็นช่วงเดียวกันน่ะ แล้วเขามากันตุ้มนึงเขาก็แบบตักเยอะๆๆหมด มันมีบางช่วงแบบ meat หมด meat หมด พวกแฮม พวกไอ้ meat slice อะไรคือแบบหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย แล้วเราก็เติมไม่ทัน แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ เขาแค่บอกว่าเอา meat หมด แล้วก็แบบเอา เอาไปเติม เอาใส่รถเข็น เขาจะมีรถเข็น ส่วนมากเวลาเราเติมอะไรแล้วเราก็เอา ไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ขาด ดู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  เอาใส่รถเข็น แล้วก็เข็นออกไป แล้วก็ไปเติม ก็ <laughs> สนุกดีเหมือนกัน ก็ล้าง ล้างจานก็ล้างสลับไปสลับมา แล้วเวลาเราทำงานเราจะเป็นคนแบบโฟกัสและตั้งใจทำงาน แบบตอนล้างหม้อตอนนั้นเราแบบ เออ ดูเสร็จปุ๊บเราก็โฟกัสแล้วเราก็ขัดขัดแต่แบบตั้งใจแบบ เราก็ไม่รู้ว่าลักษณะการทำงานเราเป็นยังไง แต่ว่า แต่ว่าคือตอนพักตอนขี้เกียจเราก็โหมดหนึ่งใช่ไหมพอเราไปอยู่หน้างานไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะเหมือนแบบเป็นอีกโหมดหนึ่งฮึบทำงานทำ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 ก็นั่นแหละคือเชฟก็เห็นละมั้งเชฟก็แบบ you are very good you are very good คือเขาก็มาบอกว่าเราเนี่ย ดีมากเลยนะ เราก็แบบแค่ยิ้มยิ้มเพราะว่าเราก็พูดกลับไม่เก่ง แล้วก็เขาก็บอกว่ารู้ไหมก่อนหน้า you เนี่ยมีคนนึงมาเนี่ยทำไม่ได้เรื่องเลย แบบช้าก็ช้าทำอะไรก็แบบโอ้ไม่ไม่ได้เรื่อง you เก่งมากดีมากขนาดมาวันแรก คือหลังจากวันแรกที่ทุกๆวันมันจะมี pre-start ใช่ไหมหลังจากวันแรก pre-start ปุ๊บเชฟก็แบบชมเราเลยในในหน้า pre-start เวลาเขาเขียน recommendation ไว้แบบจะ recommend ใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกเลยว่าแบบเนี่ยมาวันแรกก็ก็สามารถเอาตัวรอด <laughs> เขาเขาก็ชมเขียนชื่อเราในกระดานอะไรขนาดนั้นแล้วหลังจากนั้นคือเขาก็แบบชอบเรามาก เขาก็ชมแล้วชมอีกอีกวันหนึ่งเขาก็พยายามถามว่า เออ อยากกลับมาไหมถ้าหลังกลับไป week นี้แล้ว week หน้า มันมีคนขาดพอดี อยากจะกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนนั้นคือเราเราก็แบบเริ่มทำงานนวดแล้วเนาะแล้วก็บอกงานนวดว่าเออหนูเข้าไม่ได้จันทร์ถึงศุกร์เดี๋ยวหนูกลับมาใหม่คือแบบ ไม่ได้บอกเขาจริงจังจ๋าๆว่าจะไปทำเหมือง เพราะว่ากะว่าแค่จะมาแบบแป๊บๆก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ยยังไงคือชีวิตยังสับสนน่ะ ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปถามเจ้านายอีกที่หนึ่งก่อนว่าเขาต้องการคนช่วยไหม เพราะว่าเจ้าของเขาอยู่ต่างประเทศอยู่นะตอนนั้นนะ ก็ก็ไม่ได้รับปากบอกว่าเดี๋ยวมาตอบ พอผ่านไปอีกวันสองวันเราก็กลับไปคิดเนาะแล้วก็มาคิดว่าเออถ้ามีงานอีกสักสวิงมันก็ดีมันก็เก็บเงินได้ เราก็เลยมาบอกเขาว่าเออก็ได้ ได้ฉันทำได้ ก็ก็บอกเขานั่นแหละ เขาก็อ้ออยู่ได้ใช่ไหม แต่ในใจก็ไม่ได้คิดว่าจะได้หรอก เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรายังไม่ถึงกับขั้นได้ตั๋ว คือยังไม่ confirm อะไรทั้งนั้น ก็ก็บอกเขาเฉยๆเผื่อเออถ้าได้มันก็ดีแล้วเราก็รู้ว่าเรากลับมาที่เดิม แบบมีงาน confirm อยู่แล้ว ทีนี้อีกวันวันถัดไปเหมือนเขาก็ไปบอกกับเชฟอีกคนนึงว่าเราจะกลับมา เชฟคนนั้นก็ตรงมาถามเราว่า เออ you เป็นอยากเป็น permanent ไหมมาเป็น permanent อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อยากแบบให้เราไปสมัคร permanent เราก็แบบเอ่อด้วยใจตอนนั้นคือจะสมัครเรียนคือคิดว่าอาจจะสมัครโควิดวีซ่าสมัครเรียนแบบ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะเรียนเร็วๆเนี้ยเราก็เลยแบบปฏิเสธเขาไปว่าบอกเออวีซ่าหนูเป็นวีซ่าชั่วคราว คงเป็นแบบ permanent ไม่ได้ก็ เออปฏิเสธเขาไป เขาก็แบบ เออเออแต่แต่ you มารอบหน้าได้อยู่ใช่ไหมบอกได้ได้ได้ ทีนี้ก็วันสุดท้ายแบบช่วงวันก่อนเรากลับเขาก็ขอชื่อขออะไรเราไว้เรียบร้อยให้เราจดไว้ให้แล้วเขาบอกเดี๋ยวฉันจะ book you in เออ เราก็คิดว่าโอเค ก็โอเคอยู่แต่ก็ได้กลับมาที่เดิมก็ยังโอเค พอถึงรอบกลับกลับไปที่เพิร์ธแล้วเราก็ อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาบอกว่าเราควรจะได้ confirm สักประมาณวันพุธเพื่อบินวันศุกร์วันพุธก็แบบยังดูเงียบๆเราก็เลยแบบ รออีกนิดนึงอะพอวันพฤหัสยังไม่มีอะไรสักพฤหัสสายๆเราก็เลยโทรไปถาม เอ่อ manager ว่าสรุปแล้วยังไงคือเขาบอกว่าจะ book แต่หนูยังไม่ได้ตั๋วเลย manager ก็บอกว่า อืม ไม่นะ คือแบบไม่มีไม่มีที่ให้ลงแล้ว ก็บอกอ้าวก็เชฟบอกว่าจะ book เราไงขอชื่ออะไรไปหมดแล้ว คนที่แบบ manager เขาบอกว่าอ๋อมี มี permanent กำลังจะเข้ามาเป็น permanent กำลังจะเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเข้ามาตำแหน่งเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่มีที่ให้เราแล้ว แล้วก็แบบอ้าวโดนเท <laughs> คือความเป็น casual อันนี้คือข้อเสียความเป็น casual ก็คือมันเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ คือเขาเวลาเขามี permanent เขาอยากได้ permanent ก่อนเนาะ เพราะ permanent มันจะมีโอกาสแบบก็จะ fix อยู่กับเขาเลย แต่อย่าง casual เราเขามีโอกาสปฏิเสธเรา เรามีโอกาสปฏิเสธเขามันมันเป็นแบบ casual เราก็แบบโดนเทไปเรียบร้อยสำหรับเหมืองนี้ แต่ว่าเราก็ยังได้ไปเหมืองอื่นๆนะ เพราะว่า agent เขาก็หาที่อื่นให้เรา เดี๋ยวเรามาเล่าต่อในคลิปหน้า คลิปนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำงานก่อน เดี๋ยวจะสายอีกแล้วเนี่ย เอาละทุกคน ไปค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าเรายังมีแรงหลังจากเล่าเราครบทุกที่แล้วเราจะมาลองเปรียบเทียบ permanent casual อะไรต่างๆให้ฟัง เพื่อนอาจจะเก็บได้จากทุกๆคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบไม่ได้มีเวลามาฟังรายละเอียดทั้งหมด เขาก็อยากฟังสรุปอะไรเงี้ย ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะทุกคนไปทำงานแล้ว